ใครเนี่ย
ครับ ชื่อเลดครับ
แล้วไม่เกลทำไม
พาเกลมาซื้อเหล็กครับ
รู้จัก NIVEA ไหม เนี่ย NIVEA
ใจเย็นครับ
ดูไอ้หนุ่ม
โอ้เฮียอะไรพี่เกียวโคตรแรงไม้เฮียอะไรเนี่ยพี่
มึงจะโดนอย่างนี้
มันไม่มีขายหรอกไอ้เหี้ยเหี้ยทอดกระเทียมอะมึงรั่วเปล่าวะไอ้ควาย
ปากจัดจากน้ำเมือง
เอ้ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
พี่เหลืองแม่งเป็นใบไอ้โพล่าหัวไอ้เหี้ยเดินไปเดินมาเดินไม่หยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดิน
อยู่ดูเหรอ เค
มาหาหนูใช่ไหม
ไม่ไปทำไมอะ
หนูว่าจะมาเห็นถาม
จะไปทำไม
บ๊าบ้าดูไหนเดี๋ยวหนูไปหา
อยู่ไหนหรอเพิ่งไปกระทืบคนมา
ใครอ่ะ
กระทืบไอ้นี่ไงปีศาจ
ปีศาจหน่อย
ปีศาจฉิว แล้วไปทำอะไรตู้
หนูที่โทรหนูมารับเลย
อ๋อรับเลข
ไม่รู้อ่ะบ้าไปกินตั้งหลายวันแล้วมันหนูให้โทรให้ถุงอ่ะ คอยดูป้าหนูตลอดนะหนูให้กำลังใจป้าด้วย
เขาบอกแล้วไม่เคยแพ้อยู่แล้วป่าวะไม่เหมือนแก๊งเกลอะ แพ้ตลอด ไม่เห็นชนะเลย บื้อ
คิดถึงป๊าม่าแล้วนะป๊าป๊ารู้หรือเปล่าป๊าป๊าคิดถึงหนูไหม
ไม่คิดถึง
ตอบข้อความหนูหนูก็เข้าใจว่าป๊าไม่ว่างใช่ไหมล่ะ
ไม่อยากตอบ
ป๊าว่าเดี๋ยวป๊าก็โทรมาหาหนู
ไม่อยากตอบไม่อยากตอบ
เนี่ยป๊าก็โทรมาหาหนูแล้วหนูก็ดีใจเลย
ไม่อยากตอบไม่ได้ดีใจอะไรไม่อยากตอบเฉยๆแล้วทำอะไร
มันเป็นนานๆมาก
ฮะ อะไร อะไรอ่ะ เป็นอะไรคืออะไร
หนูรักป๊า
ไม่รัก
ต้องบอกรักป๊าทุกวันหนูไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งป๊าตายไปทำยังไง
กูยังไม่ตาย
สมมุติไง
ไม่ตาย
จะรู้ว่า เราจะรู้ได้ไงว่าวันนี้เราจะอยู่หรือไม่อยู่เราต้องบอกรักเขาทุกวัน
มึงสิตายเกล
เราไม่รู้ว่านาโทษเราสมมุติไง
โอเค
เป็นอะไรไป
อยู่แลนเขียวจะมาตอนไหนจะไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ไม่อยู่ด้วยมันลืนก็ไม่อยู่
เดี๋ยวหนูไปหาเลยหนูรับเลยเสร็จหนูไปหาป้าเลยนะ
เค
โอเคนะ
เค รับเหล็ก มันวิ่งเข้าไปข้างใน มันใส่ชุดสีฟ้า มันใส่ชุดสีฟ้า ที่เธอเป็นเก่งสิ่งดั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 ง
ใครอ่ะ ป้า
ไอ้หนุ่มมึงใครเนี่ย
ครับ
ใครเนี่ย นั่งรถใครเนี่ยเกล
ป้า พี่รับ แต่หนูต้องไปตรวจตังค์ให้คนขายเหล็กก่อน
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยเฮ้ย ใครเนี่ย
ครับ ชื่อเลดครับ
แล้วมาเกลทำไม
พาเกลมาซื้อเหล็กครับ
อ้าวมึงขายเหล็กเหรอ
ไม่ครับ
แล้วพามาได้ไง เป็นไรกันทำไมถึงพามา
อ่า
รู้จัก NIVEA ไหม เนี่ย NIVEA
ใจเย็นครับ
ดูไอ้หนุ่ม
โหเฮียอะไรพี่เกียวโคตรแรงไม้เฮียอะไรเนี่ยพี่
มึงจะโดนอย่างนี้
พี่พอไม่ต้องทับผมพี่โอ๊ย
อ๋อไอเกลรอแป๊บหนึ่งไปเอาแก๊ปก่อนแก๊ปมา
ป้าหนูไม่เอาตังค่าเหล็กให้เขาเลย
ฮัลโหลครับ วิไอสัตว์มันต่อยกู
มาแบบนี้หลายรอบแล้วนะป้า เหตุเกิดจากตู้เก่าตลอดเลย
<laughs>
มันต่อยกู
หนูคิดถึงบ้าจังเลย
เมื่อกี้ทำอะไรเห็นนะ
น้ำฟ้าที่สุดเลยอ่ะ
หุบปาก กี้ทำอะไร
คิดถึงไหม
ไม้เทอะ
อะไรนะนะ
NIVEA เทอะ
เท่มากเลยป้าโอ้วันนี้ป้าโชดเหรอป้าโคตรเท่
แล้วมาใคร
ไอ้ยิ่งถือแบบไม้แบบนี้นะมันเท่มากๆเลย
ไอ้เฮียนั่นใคร
โคตรจะเท่อะโห ไม้นี่อันใหญ่มากเลยป้ามาจากไหนอ่ะ
ไอ้เฮียนั่นใคร
ป้า ไม้มาจากไหนเนี่ย โอ้
ไอ้นั่นใคร
ป้าไม้มาจากไหนอ่ะไม้มันโตมาเลยหนูด่าได้เป็นของหนูบ้าง
ไอ้นั่นมันคือใคร
อามา เขาหนูเจอเขาเมื่อวานนะ
แล้วไง
แล้วก็เจอกันนายรู้จักกัน
แล้วไง
แค่นั้นเองแล้ววันนี้หนูไปเจอเขาอีกรอบนึงหนูแล้วคนขายเหล็กมาพอดีแล้วรถหนูแบบว่ามันไม่มีไงแล้วเขามีรถเขาก็เลยพาหนูมาเอาเด็ก ใช่นะ
มันไม่ได้จีบหรอ
ไม่รู้เขาจีบไหมป้าลองถามเขาดูอ่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาจีบไม่จีบมันดูยังไงว่าคนจีบหรือเปล่า
มันอยู่แก๊งอะไร มันอยู่แก๊งอะไร
ดุแดงอะไรก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้ เขาเพิ่งขึ้นเมื่อวานเอง
แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โกหก โกหก
โอ้โหอะไร
แก๊งอะไร
โอ้อะไรวีโฟอะไรนี่น่ะ
แก๊งเฮียวะ
ป้าเขาเพิ่งขึ้นเมื่อวานป้าไม่รู้จักไม่ถูกชื่อเลย อะไรฟอฟอเนี่ยวีฟอ อะไรนี่หนอง
ปออะไรอ่ะ
อันมาพูดประมาณนี้แต่หนูจำไม่ได้
ใจฝ่อเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
นี่ดูไม้เทปะแรงปะ
เท่มากเลยป้าหนูด่าได้อ่ะ
แรงอ่ะ
หนูขอมั่ง อะ เท่ไม่พอยังแรงอีกอ่ะป้า
แรงอ่ะ
แรง
ต้องใช้แล้ว NIVEA
โอ้
ป้าพรุ่งนี้ไม่อยู่นะมะรืนก็ไม่อยู่
ทำไมอ่ะป้าจะไปไหน
เฮ้ย สวัสดีครับ พรุ่งนี้ไปถ่าย MV
โอ้ดังด้วยเดี๋ยวนี้ดังใหญ่
ดังดัง ดังเคิร์ด พรุ่งนี้ถ่าย MV ดูไว้
ถ่าย MV อ๋อ
ถูก
ฮะ
จริงถ่าย MV
ถ่าย MV
ใช่ MV
แปลว่าไปกันหมดเลยเหรอ
ก็หมดอ่ะแล้วก็มาลืนนี้ปาไปคนเดียวอีก
อืม
ไปพารากอนไปโชว์ตัวไปโชว์ตัว
แต่ต่อไปน่าจะแสดงหนัง โอ้
ไปไงเท่อะ
โคตรโต
ถูก เห็นบังปะ
เห็นน้ำ
บังหัวแตก
อยู่กูนะ
วันนี้พี่เฉินยัง
โดนแน่ขวา
เจอกัน
ขึ้นสนาม
ออกได้แล้ว
พี่เฉินไปไหนอะ
มีน้ำดู
พี่เฉิน
ออกประเทศแล้วออกประเทศแล้วพักแล้ววันนี้
สรุป
ที่สับขาหลอกแข่งกับไอ้ติ๊บ
สรุป
สรุปว่าเฮียอะไรอ่ะ
โอเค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 
อันนี้เจอกันทุกคน
การพี่
ป้ามีคนเดียวเหรอ
มี3 คน
ไอ้มั่ง
สิริพี่พาโบแล้วป๊า
อืม
เร็ว
ฮะ
ไหนอะบอก เมียบอก
อะไรอ่ะ
ไอ้เฮียโง่มึงทำอะไรวะ
ขับรถ
พี่เกียร์ไอตีมันด่าพี่อ่ะ
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้มันถามไอ้เกียร์โง่
ไอ้ติ๊บด่าใครวะ
ผมด่าไอ้พรพี่
นั่นไง
ไอ้เฮียแต่งตัวหน้ามินเนี่ยนเฮียโคตรเสี่ยวมินเนี่ยนเฮีย
ไปไหนก็ได้
จัด
ชื่ออะไรอ่ะ
ไปไหนก็ได้
ใช่
สองจัด
มินเนี่ยนเฮียมันรัดขนาดนั้นไว้
กินข้าว
เมื่อกี้
กี่สายมันใจใจกัน
หนูพาม้าไปดูน้ำก็ไปใช่ไหม
คุณตีนเหรอ
หนูพาม้าไปชนปั๊มม้าก็ไปใช่ไหม
ชลบุรีอะไป
เดี๋ยวจบแฮมต่อแล้วกัน
ฮะ เดี๋ยว
จ อาฮู เจ้าของพาชาจีบอกไว้ว่านี่
หนักและ มีพร้อมก็ต้องมีจากหยุดเดินคงดีกว่าไม่อยากให้ใครต้องลำบากไม่อยากจะทำให้คำว่ารักมันกลายเป็นคำว่าปีศาจ เธอไม่ดีแค่ลมปากและมันจะผิดที่ฉันเป็นคนเลิศ
มา
ว่า
วันที่ 10หนูไปถ่ายรูป
รู้ป่ะ
ถ่ายรูปไม่รู้ว่าเขาบอกให้หนูไปอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ปาไป จำได้ใช่ใช่ นี่ไงถ่ายแบบ
ใช่
ใช่ลงนิตยสาร
แต่ตอนแรกเขาบอกว่าจะมีไปพัทยาด้วยแต่เขายกเลิกไปแล้ว
ใช่ป้าสั่งยกเลิกเองป้ามีงานป้าไปไม่ได้
ก็คือป้าไม่ว่างคนเดียวคือเขาไม่จัดเลย
ไม่ว่างหลายคนมันงานวันเดียวกัน
แล้วเขาจะมีไหมอ่ะ มีอีกใช่ไหมแต่ว่าเลื่อนไปก่อน
มี
ไอ้ หนูอยากไปอ่ะ
ป้าไม่อยากไปไหนทางนั้นอ่ะไม่ไหวแล้วช่วงนี้งานเยอะ
อยากไป
ไม่เล่นเกมเลยเต็งหรือเปล่า มีพ่อก็ต้องมี จากหยุดเดินคงดี กว่า ไม่อยากทำให้ใครต้องลำบาก ไม่อยากให้ใครต้องลำบากไม่อยากจะทำให้คำว่ารักมันกลายเป็นคำว่าปีศาจ
ที่เล่นอ่ะนั่นโปรหรือเปล่า
มีพร้อมก็ต้องมีจาก หยุดเดินคงดีกว่าไม่อยากทำให้ใคร
ไหนอ่ะ
เตียงไหนอ่ะ
ไหนก็ได้เลย
ได้หมดเลยใช่ไหมนอนทุกเตียงเลยได้ไหม
ลองถามดู
ไม่อยากให้ใครต้องลำบากไม่อยากจะทำให้คำว่ารักมันกลายเป็นคำว่าปีศาจ
อุ้ยใครร้องเพลงครับเนี่ย
อ๋อใช่ไหม
พี่เกียร์เหรอ
โ
โอ้พี่เกียร์ครับขอร้องใกล้ๆได้ไหมครับพี่เกียร์
ไม่
กำลังใจผมอะพี่
ในรอบหลายชิ้น
มันปลุกกำลังใจผมอ่ะ
ในรอบเดือน
พอมันได้ออกเวียนพี่รู้สึก
มันปลุกกำลังใจผมมาครับพี่
ให้ควายฟังควายฟัง
เดี๋ยวพี่เกียร์เต็มโรงพยาบาลเลยเนี่ย
ที
เฮ้ยพี่เกียร์ครับ4425ครับ
มันอินใช่ไหมหมอเข้าใจ
พี่เกียร์ครับพี่เกียร์ พี่เกียร์ครับ425ครับพี่
บัตรแก๊งนะครับก็คือราคาเดียวกันครับทั้ง200ทั้ง200แต่ในกรณี
อะไรอ่ะขอทานเหรอ
มีอังกี
ว่าไง
ขอทานที่อะไรกูเปิดหมวกไอ้ควาย
ลงมา
ดูดิบ้าไปไหนก็แบบว่า
ฝ่าด้วยเหรอ
แต่โทรรู้จัก
ฝ่าด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ที่ไม่เคยฝ่า
คนดังหรือเปล่า
หนูก็ไม่เคยฝ่า
ป๊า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 
เจอหน่อยดิ
ว่า
หนูไปต่างประเทศมีคนขอถ่ายรูปหมูเต็มเลย
อุ้ยผู้สาวฮอตนั่น
พี่
หรอหนูหน้าเหมือนใครนะลูก
น้ำเหมือนไม้ไม่เหมือนไม่เหมือน
อันนี้ใส่บินคูณสอง
แล้วมึงไม่ไปบินมั้งไอ้เหี้ยลูกเหี้ย
นี่ใส่บิน
หลุดเลย
นี่เดี๋ยว
ลูกไอ้เหี้ย
ม้าดิเหี้ย
ลูกไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลูกแหละ
นอนก็คือเท่าไหร่พี่
ลูกเชี่ย
ปกติเลย
ลูกไอ้เหี้ย
ถ้าสมมติว่ามาชุบอะก็500ป่ะหรือว่าเป็นแบบ
500 500
500
500สิ
มึงสีเหี้ยไอ้เกล
ม้าดิเหี้ย
มึงสีเหี้ย
เดี๋ยว
นี่มาดูที่หลังต้องแต่งตัวเหมือนพี่เกียร์เห็นป่ะเนี่ยดูใส่ชุดสูทใส่รองเท้าแตะเป็นไงช้างดาว number one
ได้
ทำไว้เออมึงต้องแต่งอย่างนี้
พี่แก้วอย่าขโมยชุดหมอ
ต้องแต่งอย่างนี้
พี่เกียร์
ต้องแต่งอย่างนี้ เขาเรียกว่าปลุกกำลังใจเข้าใจป่ะ
ไอ้ลูกเหี้ย
เอ้าลืมบอกหมอครับผมหายแล้วครับ
ลูกเหี้ย
มาดิ
ลูกอะไรเหี้ย
มานั่นแหละเหี้ย
ลูกไอ้เหี้ย
มาแหละ
อย่าด่ากันค่ะ
มาแหละ
ไออ่ะพี่โนรินเนาะ
พี่โนลินดิ
ไปยัง
เฮ้ยหมอโนรินเหรอ
หืม
หนูหายดีแล้วนะ
ไหน ไหน
ที่กราบอยู่นะ
ไหนวะมองไม่เห็นเลยโอ้หลายคนเกิน
นั่นน่ะชุดดำน่ะปะโถ
อ๋อเหรออุ้ยแล้วเขากราบใครนั่นน่ะรู้สึกไม่ค่อยอยากยืนตรงเลยอะ
ไปรอลี
ไอ้ลูกเหี้ยไปสิมึงไอ้เหี้ยไอ้เกล
อะไรคุณตำรวจเหรอ
เขาทะเลาะได้ทั้งวันเลยเหรอวะเนี่ย
ธรรมดาธรรมดา
เกลนอนเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
มีพ่อก็ต้องมีจากหยุดเดินคงดีกว่าไม่อยากให้ใครต้องลำบากไม่อยากให้คำว่ารักฉันกลายเป็นคำว่าปีศาจ
โคตรเพราะบอกตรงโคตรของจริงฮะของจริงต้องถือกีตาร์แล้วพี่เกียร์
ไม่
ไม่อีกแล้ว
เกลเร็วขับดีเชี่ยนี่ลูกเชี่ยขับรถเร็ว
ไอ้หลับไปไหนเดี๋ยวมาเดี๋ยวหนู
โหมาดูรถเรากับรถเขาดิ
พูดอะไร
คนละชั้นกันเลยอะ
ข้าวแป๊บหนึ่ง
อ๋อเราชั้นสองไง
กินข้าว
ไม่อะเราชั้น
ครับ
ลองอุ้มผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.